ทำไมต้องเรียก 25 ล้าน ภรรยาบัวขาวและทนายแจงรายละเอียดครบทุกบาท 25 ล้านมาจากไหน เก๋ อัญวีณ์ภรรยานอกสมรสของบัวขาวบัญชาเมฆและทนายความได้โพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องการที่ออกมายื่นเรื่องฟ้องต่อศาลเพื่อให้บัวขาวรับรองน้องมีตังอายุ 5 ปี เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย และเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจำนวน 25 ล้านบาท จนทำให้เกิดกระแสดราม่าวันที่ 3 พฤษภาคม ความเคลื่อนไหวหลังจากที่คุณอัญวีพรชัยวิบูลย์หรือคุณเก๋ภรรยานอกสมรสของบัวขาวบัญชาเมฆยื่นฟ้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ขอให้ศาลมีคำสั่งให้บัวขาวจดทะเบียนรับรองบุตรชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรผู้เยาว์และให้คุณอัญวีเป็นผู้ปกครองบุตรคือน้องมีตังแต่เพียงผู้เดียวปรากฏว่าเกิดดราม่ามากมายเกี่ยวกับจำนวนเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรจำนวน 25 ล้านบาทนั้น ล่าสุดนายอนันตชัยชัยเดชทนายความได้ออกมาเปิดเผยว่าเมื่อมีคนสงสัยว่า 25 ล้านที่คุณเก๋เรียกมาจากไหนผมจะเรียนชี้แจงให้ทราบเพื่อเป็นวิทยาทานว่าค่าอุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์นั้นเขามีหลักคิดในการเรียกร้องกันอย่างไรเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เห็นว่าคุณเก๋ไม่ได้ยกตัวเลขขึ้นมาลอยๆส่วนจำนวนแค่ไหนจึงจะเหมาะสมคุณเก๋ขอให้ศาลท่านเป็นผู้ใช้ดุลยพินิจซึ่งผมและคุณเก๋พร้อมน้อมรับคำตัดสินครับเรามาดูที่มาของค่าอุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์กันครับค่าการศึกษาบุตร 1 ชั้นอนุบาล 1-3 เป็นเวลา 3 ปี ปีละ 300,000 บาท เป็นจำนวนเงิน 900,000 บาท 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เป็นเวลา 6 ปี ปีละ 200,000 บาท เป็นเงิน 1,200,000 บาท 3 ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นปีที่ 1-3 เป็นเวลา 3 ปี ปีละ 200,000 บาท เป็นเงิน 600,000 บาท 4 ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายปีที่ 4-6 เป็นเวลา 3 ปี ปีละ 200,000 บาท เป็นเงิน 600,000 บาท 5 ชั้นปริญญาตรีเป็นเวลา 4 ปี ปีละ 200,000 บาท เป็นเงิน 800,000 บาท ค่าอุปการะเลี้ยงดู 1 ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 4 ขวบ ระยะเวลา 4 ปีหรือ 48 เดือน เดือนละ 70,000 บาท เป็นเงิน 3,360,000 บาท 2 ตั้งแต่ 5-20 ปี เป็นระยะเวลา 14 ปี หรือ 168 เดือน เดือนละ 100,000 บาท เป็นเงิน 16,800,000 บาท 3 ค่าประกันชีวิตสุขภาพปีละ 100,000 บาท รวมเป็นเงิน 25,660,000 บาท ขณะที่คุณเก๋โพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมว่าเรื่องการจ่ายค่าศึกษาของน้องมีตังเพื่อคนที่เม้นด่าเก๋และคุณทนายจะได้เข้าใจเกณฑ์ในการเอามาคิดคำนวณในส่วนเรื่องเงินค่าการศึกษาระดับอนุบาล 1-3 900,000 บาท ซึ่งอยู่ส่วนหนึ่งของเงิน 25 ล้านที่เป็นกระแสดราม่าค่าเทอมน้องมีตังโรงเรียนเลิศล่าเกษตรนวมินทร์อนุบาล 1 เทอม 1 จ่าย 100,000 14,300 บาท เทอม 2 จ่าย 71,800 บาท อนุบาล 2 เทอม 1 จ่าย 71,800 บาท เทอม 2 จ่าย 71,800 บาท อนุบาล 3 เทอม 1 น่าจะ 71,800 บาท เปิดเทอมเดือนพฤษภาคมนี้ เทอม 2 น่าจะ 71,800 บาท รวมเฉพาะค่าเทอมชั้นอนุบาลของน้อง เท่ากับ 473,300 บาท เฉพาะค่าเทอมนะคะ ยังไม่รวมค่าชุดนักเรียนชุดละ 1,000 บาท ค่ารองเท้ากระเป๋าถุงเท้า อุปกรณ์สื่อการเรียน ค่าเรียนพิเศษตามวัยของเด็ก และทั้งหมดนี้ขอยืนยันว่าเก๋เป็นคนออกเองคนเดียวทั้งหมด ถ้ามีเงินของคุณบัวขาวช่วยจ่ายกรุณานำหลักฐานหรือเช็คการจ่ายเงิน หรือจะเป็นตัวของคุณบัวขาวออกมายืนยันด้วยลูกผู้ชายเองก็ได้ เพราะเก๋มั่นใจว่าเก๋ออกเองทั้งหมดจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ